เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพานะฮะมาดูในเรื่องของกิจกรรมใหม่นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้ทำนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมสร้างรูนตำนาน หก ดาวนั่นเองนะครับอ่ะทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่ะในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็สามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับเพื่อนๆเรากิจกรรมเข้ามาแล้วแล้วก็ สามารถนะครับ ทำได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ ก่อนที่ ในส่วนของเกมนะครับจะรีช่วงเซิร์ฟเวอร์เนาะนะฮะก็ เป็นเวลา ห้าทุ่มนะครับ ห้าทุ่มตามเซิร์ฟเวอร์เอเชียแล้วก็รับของรางวัลได้จนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับอ่ะเหลือเวลาอีก สามสิบเอ็ด วันด้วยกันนะก็นะครับอันนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆนะได้แต้มนะครับจากการใช้พรเมเรียนะครับ ก็หนึ่งครั้งได้หกแต้มเนาะนะครับวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราฟาร์มห้าร้อยเนี่ยเราก็จะได้ สาม สามร้อยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะหนึ่ง ใช้โชคจากอเมเรียนะคูณหนึ่งนะเขาบอกได้หกแต้มแล้วก็พลังงานหนึ่งหน่วยได้หนึ่งแต้มนะครับแล้วก็คิตัน นะครับหนึ่งร้อยเมตรได้ห้าสิบแต้มแล้วก็ใช้เนาะได้ห้าสิบนะครับใช้หนึ่งร้อย นะครับอันนี้ได้จากเติมแพ็คด้วยนะแล้วก็นี่อาจจะใช้จากซื้อสกอร์หรือว่ารีเอเนจีก็ได้นะครับอ่ะ จากนั้นนะครับรูนสร้างได้สี่ชิ้นแนะนำไม่สร้างเลยเนาะนะครับผมก็ดองแต้มไว้อยู่ ในแต่ละวันนะครับเราจะตันที่ สามพัน นะเพื่อนๆนะเนี่ยครับ ก็ เมื่อได้แต้ม สามพัน ต่อวันก็จะได้นะครับรับ Energy นะครับห้าสิบนะครับแล้วก็ มานานะครับเนี่ย สองพัน แต้มเนาะนะครับได้มานาถึง สามแสน แล้วก็ สามพัน แต้มได้ นะครับในเรื่องของ เออ เขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะเป็นที่สร้างรูนเนาะหนึ่งร้อยนะครับอ่ะกิจกรรมที่สองเนี่ย สร้างรูนตำนานได้หกดาวนะครับสี่ชิ้นเนาะก็เดี๋ยวเราไปสร้างเม็ดแรกกันแล้วก็เปลี่ยนนะครับรีฟรีสิบครั้งต่อวันถ้าให้ดีเนี่ยก็คือสร้างสิบสร้างสี่เม็ดเลยจะได้รีฟรีนะครับแล้วก็ตั้งค่าแจ้งเตือนของคุณสมบัติรองได้นะครับ และก็ยังสามารถเลือกประเภทหรือหมายเลขรูนซ้ำก็ได้อะเดี๋ยวผมมีอยู่ หกพัน แต้มแล้วเนาะนะครับ ประเภทของรูนนะครับประเภทเนี่ยรูนที่ใช้เยอะที่สุดก็จะเป็น Extra Turn นะครับรองลงมาก็จะเป็น Will นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่เล่นสายบุกก็จะเป็นพวก Swift แต่ Swift เนี่ยยากอยู่เพราะว่า ในกิจกรรมนี้ไม่มีบวกหกให้เรานะครับเราต้องไปบวกเองแต่ว่า ถ้าเกิดเราเลือกเป็น Swift เนี่ยนะครับแล้วค่าสวยหมดเลยเราจะมีในส่วนของ เอ่อเรียกว่า เอ่อทรัพยากรที่ใช้นะครับใช้รีรูนที่แบบว่าออฟตรงนะรีหาค่าใหม่นะครับอันนี้คือเด็ดเลย สามารถช่วยให้ Swift คุณเติบโตได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเลือกเป็น Swift ละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมเลือกช่องที่ นะครับนี่ผมจะลองใช้ดูนะทุกคนนะผมเลือกช่องหกนะครับอ่ะ นะฮะ แล้วก็ผมจะเลือกเป็นนะครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เพราะ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เยอะนะครับยืนยันใช้สองร้อยเนาะกดไปครับผมอ่ะเลือกได้ละนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับผม เราจะสามารถเปลี่ยนนะนะครับ ตรงนี้ได้เนาะซึ่ง เราสามารถนะครับตั้งได้เพื่อนๆนะตั้งแจ้งเตือนได้ครับอ่าว่าเราจะคุณสมบัติพ่วงเป็นอะไร ถ้าจะให้ดีนะครับ แนะนำว่าพ่วงเนี่ยอาจจะเป็นแม่นหรือ crit rate ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เลือก speed นะครับ speed เอาเท่าไหร่เอ่ย speed หกเนาะนะครับเพราะว่าผมอยากได้ speed หกนะ แล้วก็ attack attack เนี่ยคือ ห้า ขึ้นไปก็พอนะครับ แล้วก็ defense อ่ะห้าขึ้นไปเนาะนะครับอ่ะขอแค่นี้พอ หรือบางที defense ไม่เอาด้วย อาจจะไปลุ้นเอานะครับ ให้มันเป็น crit rate หรือแต่ก็อยากได้ defense แหละอ่ะ ลองเลือก defense แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะบันทึกเนาะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ สิบ ครั้งต่อวันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันตรงกับที่เราตั้งเนี่ยนะ เราก็จะได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวนี้เรากดเลยนะครับ เปลี่ยน สิบ แต้มอ่าสิบ ครั้งต่อวันนะครับ เปลี่ยนครับปั๊บ เจอไหม อ่ะยังไม่เจอนะครับแม่นนะฮะก็ สิบ ครั้งฟรีละ <laughs> นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับ เราอยากจะเปลี่ยนอีกเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะนะครับ อันนี้ก็คือ นี่นะโอกาสเหลือศูนย์แล้วนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนอาจจะใช้ แต้มเราแล้วนะครับ อืม เนาะนะฮะจากตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ถูกใจเราสามารถที่จะ reset ได้นะครับ แต่กรณีที่ยังไม่กดรับนะครับ ขั้นที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการรับ rune ในขั้นสุดท้ายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมยังไม่เจอที่มัน สวยงามเลยนะครับผมอ่ะ ผมลองเปลี่ยนให้ดูครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาฝั่งไหนนะครับ สมมติว่า อ่าเราอยากเอาฝั่งนี้มานะครับ มันก็จะย้ายมาอยู่เห็นไหม นี่ฮะอืมก็จะเปลี่ยนได้ประมาณนี้เนาะนะครับ อันนี้คือ rune เม็ดแรกนะครับอ่า rune เม็ดที่สองนะครับ rune เม็ดที่สองนะถ้าเพื่อนๆนะครับ เลือกเลยก็จะดีนะ แต่ถ้ายังเลือกไม่ได้ก็แนะนำ Extra Turn นะครับ ที่เป็น ช่องที่สองพอช่องที่สองเนี่ยใช้เยอะครับ แล้วก็เลือกเป็น speed ครับผมอ่า นะแล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับตกลงนะครับ ก็จะได้ speed มา ทีนี้เราอยากได้พ่วงไหม ถ้าเกิดว่าพ่วงอะไรก็ได้เนาะก็อาจจะใส่ไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Attack นะครับ เลือกเป็น เอช พี เลือกเป็น Defense สามค่านี้เนาะ เอาสุดเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าดวงเราโอเคนะ แบบว่าที่ เราสามารถที่จะหาได้สุดนะครับอ่าแล้วก็นะครับเปลี่ยน สิบ ครั้งฟรีนะสิบ ครั้งเนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนได้เนาะนะครับต่อวันต่อชนิดของ rune นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู สิบ ครั้งเนาะนะครับ จะเจอไหมอ่ะยังไม่เจอนะครับก็ นี่ครับจะประมาณนี้เนาะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ดีนะฮะสร้างไปเลยครับสี่เม็ดอ่ะเดี๋ยวผมลองสร้างให้ดูสองเม็ดก็ยังไม่เจอของที่สวยงามนะครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของการเคลียร์ภารกิจรายวันนะเพื่อนๆสามารถเลือกของได้นะครับนี่ เลือกไปเลยครับแล้วก็เลือกของในส่วน นี่ครับ ผมเคลียร์ไปหกแล้วนะก็เหลือเก้า สิบสองนะครับเนี่ยเก้าก็จะได้ rune อีกแล้วก็สิบสองสกอร์ส้มนะครับสิบห้าก็เป็น rune นะครับ ยี่สิบก็จะเป็นหินกะยามณีเนาะแล้วก็สามสิบเป็น rune แล้วก็หินหลอมนะครับสี่สิบจะเป็นสกอร์ส้มนะครับแล้วก็ห้าสิบแสงมืดหกสิบนะครับก็จะมีในส่วนของอัญมณีนะครับอ่าแล้วก็เจ็ดสิบเนี่ยจะเป็นเรื่องของ rune นะครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมสร้าง rune นะครับอ่าทีนี้นะครับเราอยากรู้ว่า rune แล้วเนี่ยนะมันดีหรือไม่ดีนะครับเราต้องการหา rune อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับมาดูใน อาร์ ที เอ ของเราก็ได้เนาะนะครับ แล้วก็ลองเลือกดูสัก rune สักเม็ดหนึ่งสิอย่างเช่น speed นะครับเป็น Extra Turn เนี่ยเรามีเยอะไหมนะครับอ่ะ เรามีผมมียี่สิบเก้าอยู่เม็ดหนึ่งเนาะนะครับ เม็ดนี้เท่าไหร่ยี่สิบสองเนาะบวกกันมายี่สิบเจ็ดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิวนะครับวิวเราขาดไหมเอ่ยอ่ะเรามาดูวิววิวเราขาดไหม เม็ดนี้ยี่สิบแปดนะครับนี่เม็ดนี้เท่าไหร่เม็ดนี้ยี่สิบสองนะครับ ก็ไม่ได้สวยมากเนาะนะครับเม็ดนี้เท่าไหร่ เม็ดนี้ยี่สิบเก้าก็คือยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ยี่สิบสองนะมีแค่นี้เองนะครับถ้าเป็น Extra Turn ล่ะนะครับ Extra Turn ของเราเป็นไงบ้าง Extra Turn ก็ยี่สิบห้าเนาะยี่สิบเจ็ดนะครับอืม เดี๋ยวมาดู Swift นะอย่าง Swift ที่ผมบอกว่า ไอ ดี ผมเนี่ยมันขาดนะครับขาดจริงไหม อ่าเมนี้ยี่สิบหกเห็นไหมแสดงว่าเนี่ย Swift ผมผมเนี่ยขาดหนักเลยนะครับผมก็เลยเลือก Swift นะครับเมนี้ เพื่อที่อย่างน้อยๆเนี่ยมันอาจจะได้สวยขึ้นมานะครับ อย่างในกรณีอย่างนี้เนาะนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้แปลงค่าเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ขัดเกลาได้เพื่อนๆนะแต่ขัดเกลาเนี่ยก็คือมันหายากนะครับ ขัดเกลาหนึ่งเม็ดเนี่ยคุณสามารถสุ่มออฟใหม่ได้เลยนะว่าเนี่ยคุณจะได้ออฟอะไรเนาะเดี๋ยวผมหา rune ที่มัน แต่ออฟมันต้องตรงนะออฟรองมันต้องตรงนะครับซึ่งมันทำค่อนข้างยากเหมือนกัน เอช พี อันนี้คือยี่สิบสี่ ยี่สิบสองเนาะ ยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ผมก็น่าจะเลือก เอช พี อีกนะเพราะว่า speed ผม แย่มากนะครับอันผมไปเลือก speed เลยแล้วกันเนาะเรามาดู เช็คประมาณนี้ได้นะครับแต่จริงๆเนี่ย rune Swift เนี่ย คือเหมาะกับ ไอ ดี ที่แบบ อยากจะเติบโตในเรื่องของสายซิ่งนะแต่ถ้าเป็น ไอ ดี ที่ใช้งานทั่วไปของเพื่อนๆนะผมก็แนะนำเป็นดุเดือดกับวิวนะครับอันนี้คือได้ใช้แน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวผมลองเลือกเป็น Swift แล้วกันนะครับ ทุกประเภทเนาะนะครับยืนยันนะครับช่องที่สี่นะครับผมแล้วก็เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เยอะเนาะนะครับ อ่าแล้วก็ เขาบอกว่า rune มี rune ประเภทนี้แล้วนะทุกคนนะอ่ะ แสดงออฟหลักเลือกไม่ได้นะครับออฟหลักเลือกไม่ได้ก็จะต้องเป็น crit rate นะครับ อ่ะแต่ก่อนนะ crit rate ผมมีไหม ผมก็ไปดูอีกนะครับอันนี้ผมทำให้ดูตัวอย่างนะทุกคนนะนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพได้ชัดเลย อ่ะ crit rate speed ผมมีเท่าไหร่ อันนี้มียี่สิบสามเนาะยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็มียี่สิบเอ็ดอ่ะก็ถือว่าไม่แย่นะเพราะ crit rate ก็ได้ใช้นะครับ ถามว่าช่องสี่อะไรใช้เยอะสุดนอกจาก เอช พี ก็น่าจะเป็น crit rate นี่แหละครับไปทำกิจกรรมกันต่อครับผม อ่ะผมก็เลือกเป็น ช่องที่สามเนาะเลือกเป็น crit rate นะครับยืนยันครับผมแล้วก็ อ่ะ crit rate นะครับเอาพ่วงเอาอะไรดีเอาพ่วงเอาไหมเอาพ่วงถ้า ไม่ C ก็เลือก speed ครับ speed ต้องหกนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็น attack เอช พี อันนี้ห้าได้เนาะนะครับกดบันทึกไปเห็นไหมเราจะได้รีฟรีสิบครั้งครับผมรีเข้าไปครับ อุ้ยห้าอยู่นะเมื่อกี้แต่เราอยากได้หกไง <laughs> เราอยากได้ของดีนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้เนาะนะครับก็จะเหลือแต้มประมาณนี้ซึ่งสามารถ ที่จะเริ่มทำเริ่มสร้าง rune กันได้แล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่จะสร้าง rune สี่ชิ้นนะครับ นี่แล้วก็รูนชิ้นสี่อันนี้ผมยังไม่เลือกแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเลือก <laughs> จริงๆมันก็เอาให้ดีเลือกได้เลยนะครับเนาะนี่ผมมาทำตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวผมไปดูใน ไอ ดี ผมอีกทีนึงว่า ไอ ดี ผมขาดรูนอะไรแล้วก็ต้องการรูนอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม